บ่ายวันหนึ่งในย่านที่เงียบสงบและง่วงเหงาของฉันเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์แผ่ความอบอุ่นสีทองไปทั่วพื้นดิน และอากาศก็นิ่งสงบราวกับว่าเวลากำลังหยุดนิ่งกาน้ำชาของฉันเพิ่งจะส่งเสียงสุดท้าย และฉันกำลังใช้มือโอบรอบแก้วชาคาโมยอุ่นๆไอน้ำหอมกรุ่นลอยขึ้นมาแต่จมูกนี่ได้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของฉันเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบที่ฉันหวงแหนนับตั้งแต่สามีจากไปเมื่อ5 ปีก่อนชีวิตดำเนินไปอย่างคาดเดาได้ใช่มันสงบสุข แต่บางครั้งก็เงียบเหงาจนน่าปวดใจ ทันทีที่ฉันวางแก้วลงเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาจากหน้าบ้านมันทำให้ฉันตกใจในความเงียบนั้นฉันไม่ได้นัดใครไว้เลยเมื่อฉันเปิดประตูออกก็พบกับแดเนียลเพื่อนบ้านจากบ้านที่อยู่ถัดไปอีกสองหลังเขายิ้มแปลกๆดวงตาดูไม่นิ่งแดเนียลอยู่ในวัย40ต้นๆสุภาพ และเป็นมิตรเสมอเราเคยพูดคุยกันตามประสาเพื่อนบ้านที่ลานจอดรถ และแบ่งปันเคล็ดลับการทำสวนกันบ้างเป็นครั้งคราวแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขามาที่หน้าประตูบ้านฉันโดยไม่ได้บอกล่วงหน้าสวัสดีคลาร่าเขาพูดเบาๆหวังว่าฉันคงไม่ได้รบกวนอะไรนะไม่เลยค่ะฉันตอบพลางขยับตัวให้เขาเข้ามาข้างในเขาลังเลเล็กน้อยก่อนจะก้าวเข้ามาพลางเหลียวมองไปข้างหลังราวกับต้องการแน่ใจว่าไม่มีใครเห็นเขาทันทีที่เขาก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามาพลังงานของเขาก็เปลี่ยนไปสิ่งที่เคยดูเหมือนเป็นการทักทายทั่วๆไปตอนนี้กลับมีน้ำหนักบางอย่างที่ฉันอธิบายไม่ได้ ผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เขาพูดในที่สุดเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยเป็นเรื่องส่วนตัวครับฉันพาเขาไปที่ห้องนั่งเล่นรู้สึกประหลาดใจกับน้ำเสียงของเขาแต่ก็อยากรู้อยากเห็นเช่นกันได้สิคะฉันพูดพร้อมกับผายมือเชิญให้นั่งเกิดอะไรขึ้นเหรอคะเขากำมือแน่นและหายใจออกมันเกี่ยวกับเอมิลี่น้องสาวของผมเธอเพิ่งผ่านการหย่าร้างที่โหดร้ายเธอเสียใจมาก และผมก็พยายามช่วยเธอแล้วแต่เธอต้องการบางอย่างที่มากกว่านั้นใครบางคนที่เธอสามารถพูดคุยด้วยได้ใครบางคนที่เข้าใจความเจ็บปวด และรู้วิธีที่จะลุกขึ้นยืนจากมันเขาเงยหน้ามองฉันและในดวงตาของเขามีความจริงใจที่ทำให้ฉันประหลาดใจ ผมคิดว่าคุณน่าจะช่วยเธอได้จริงๆนะคลาร่าคุณเคยผ่านความสูญเสีย และคุณก็หาทางที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้ความเข้มแข็งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เธอต้องการที่สุดในตอนนี้ฉันเงียบไปครู่หนึ่งมันเป็นคำขอที่ไม่ธรรมดาใช่แต่บางอย่างในวิธีการที่เขาขอความสิ้นหวังที่แฝงอยู่ทำให้ยากที่จะปฏิเสธ ถ้าคุณคิดว่าฉันจะช่วยอะไรได้ฉันก็ยินดีที่จะพบเธอนะคะฉันตอบเขายื่นมือมาจับมือฉัน และบีบเบาๆเป็นการแสดงความขอบคุณท่าทางเล็กๆนั้นสื่อความหมายได้มากกว่าคำพูดของเขาเสียอีกในช่วง 2-3 วันถัดมามีการวางแผนให้เอมิลี่มาเยี่ยมบ้านฉันในระหว่างนั้นแดเนียล และฉันเริ่มพบกันบ่อยขึ้นเขาจะแวะมาถามคำถามเกี่ยวกับสวนของเขาแล้วก็อยู่ต่อเพื่อพูดคุยเรื่องชีวิตการปรากฏตัวของเขาที่เคยเพียงชั่วครู่ และสุภาพตอนนี้กลับอบอวลอยู่ในมุมต่างๆของวันฉันราวกับสายลมอันอ่อนโยนที่พัดมาต้อนรับคืนหนึ่งเรานั่งอยู่บนระเบียงบ้านดูท้องฟ้าที่ละลายกลายเป็นสีส้มและลาเวนเดอร์เราจิบน้ำมะนาว และอยู่ในความเงียบที่แสนสบายจากนั้นเขาก็หันมาหาฉัน ผมไม่เคยคาดหวังว่าเรื่องทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้น เขาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่การได้รู้จักคุณแบบนี้มันมีความหมายกับผมมากกว่าที่คิดไว้ ฉันยิ้มไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรแต่ในขณะนั้นฉันก็รู้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไประหว่างเราบางอย่างที่อ่อนโยนและจริงใจ เอมิลี่มาถึงในบ่ายวันที่มีแดดจ้าท่าทางของเธอดูลังเล และดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดเธอสุภาพและอ่อนหวานแต่ฉันสัมผัสได้ว่าจิตวิญญาณของเธอมอดลงเราเริ่มจากการพูดคุยเล็กๆน้อยๆแต่ไม่นานการสนทนาของเราก็ลึกซึ้งขึ้นเราแบ่งปันเรื่องราวความสูญเสียความอดทน และความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตฉันเห็นความเปราะบางที่ฉันเคยมีในตัวเธอและในที่สุดแสงสว่างของเธอก็เริ่มกลับคืนมา เมื่อแดเนียลแวะมาดูความคืบหน้าของเธอเขาก็รู้สึกซาบซึ้งอย่างเห็นได้ชัดเขาโอบกอดฉันไว้นานกว่าที่คาดไว้เพียง1 วินาทีขอบคุณนะเขาพึมพำ คุณให้เธอได้มากกว่าที่ผมจะให้ได้ แต่แล้วสายตาของเขาก็จับจ้องมาที่ฉันและคุณก็ให้อะไรบางอย่างกับผมด้วย เย็นวันนั้นเราทานอาหารค่ำด้วยกันใต้แสงไฟสลัวของโคมระย้าระหว่างที่เราทานอาหาร และเล่าเรื่องราวกันมีบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นก่อตัวขึ้นแดเนียลหยุดลง และมองลึกเข้าไปในดวงตาของฉัน ผมพยายามที่จะไม่สนใจมันเขาพูดแต่ความจริงก็คือผมรู้สึกบางอย่างกับคุณบางอย่างที่ผมไม่คิดว่าจะได้รู้สึกอีกครั้งลมหายใจของฉันสะดุดไปครู่หนึ่งฉันไม่ได้พูดอะไรจากนั้นฉันก็ยิ้มเพราะฉันรู้ว่าเขาหมายถึงอะไรภายใต้แสงสลัวเดียวกันนั้นเขายื่นมือมาจับมือฉันอีกครั้งและครั้งนี้เราก็ไม่ปล่อยมือจากกัน ในหลายสัปดาห์ต่อมาเราค่อยๆก้าวเข้าสู่บทใหม่นี้ ด้วยกันมันไม่ได้ราบรื่นเสมอไปเราทั้งคู่ต่างก็มีอดีตและความเจ็บปวดแต่เราก็เรียนรู้ที่จะผ่านมันไปอย่างระมัดระวังเอมิลี่ก็ยังคงเติบโตต่อไปเช่นเดียวกับเราบ่ายที่เคยเงียบสงบของเรากลายเป็นช่วงเวลาทำสวนด้วยกันเย็นที่เคยจิบชากลายเป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะชีวิตที่เคยคาดเดาได้ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยคำมั่นสัญญา เมื่อมองย้อนกลับไปตอนนี้ฉันตระหนักแล้วว่าเสียงเคาะประตูในวันนั้นไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านมาขอความช่วยเหลือแต่มันคือชีวิตที่ค่อยๆผลักดันฉันไปสู่การเริ่มต้นใหม่ เมื่อวันเวลาผ่านไปแดเนียลก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในโลกของฉันในแบบที่ฉันไม่เคยคาดคิดเขาจะนำของเล็กๆน้อยๆมาให้เสมอช่อดอกไม้สดจากสวนของเขาถาดมัฟฟินที่เขาพยายามทำ หรือเพียงแค่รอยยิ้มอันอบอุ่นที่ดูเหมือนจะเข้าถึงได้ลึกซึ้งกว่าคำพูดการสนทนาของเราเข้มข้นขึ้น และเป็นส่วนตัวมากขึ้นฉันได้เรียนรู้เรื่องราวที่ซับซ้อนในวัยเด็กของเขาภาระความรับผิดชอบที่เขารับหลังจากที่พ่อแม่จากไปตั้งแต่ยังหนุ่ม และการที่เขาต้องเลี้ยงดูน้องสาวคนเล็กหล่อหลอมให้เขากลายเป็นผู้ชายอย่างทุกวันนี้ ในทางกลับกันฉันก็เปิดใจเล่าเรื่องสามีที่ล่วงลับไปแล้วของเราให้เขาฟังว่าเราพบกันได้อย่างไรความสุขที่เรียบง่ายในชีวิตแต่งงานของเรา และความว่างเปล่าอันน่าเจ็บปวดที่การจากไปของเขาทิ้งไว้เบื้องหลังฉันไม่ได้พูดถึงเขาอย่างละเอียดแบบนี้มาหลายปีแล้ว แต่แดเนียลฟังไม่ใช่ด้วยความสงสาร แต่ด้วยความสนใจอย่างแท้จริงราวกับว่าเขาต้องการที่จะเข้าใจ รากเหง้าของฉัน คืนหนึ่งพายุใหญ่พัดเข้ามาท้องฟ้าคำรามด้วยเสียงฟ้าร้อง และฝนก็สาดกระหน่ำหน้าต่างในขณะที่ฉันกำลังเตรียมตัวจะเข้านอนก็มีเสียงเคาะประตูที่แผ่วเบา แต่เร่งรีบมันคือแดเนียลที่เปียกปอนไปทั้งตัวถือร่มที่หักๆอยู่ในมือไฟดับแล้วครับ ทางฝั่งถนนของผมเขาอธิบายอย่างเขินอาย และผมก็หวังว่าจะขอหลบฝนที่นี่ได้ แน่นอนค่ะฉันให้เขาเข้ามาเราจุดเทียนนั่งจิบชาข้างเตาผิง และบรรยากาศระหว่างเราก็รู้สึกแตกต่างไปจากเดิมมีชีวิตชีวา แต่ก็สงบสุขในขณะที่ฟ้าผ่าดังสนั่นทอดเงาบนผนังเขาก็มองมาที่ฉัน คุณทำให้ที่นี่รู้สึกเหมือนบ้าน เขาพูดอย่างเงียบๆหัวใจของฉันตึงขึ้นไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความอ่อนโยนที่ฉันไม่ได้รู้สึกมานานเรานั่งใกล้กันไหล่ชนไหล่ให้ความเงียบพูดแทนคำพูดคืนนั้น เราไม่ได้จูบกันเราไม่ได้สารภาพอะไรที่น่าตื่นเต้น แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างเราบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์คำมั่นสัญญาที่เงียบงันเมื่อฤดูใบไม้ผลิบานอีกครั้งความสัมพันธ์ของเราก็เบ่งบานเต็มที่เอมิลี่เองก็ค้นพบจังหวะชีวิตของตัวเอง เธอได้งานใหม่เริ่มพบจิตแพทย์ และกำลังพิจารณาจะลงเรียนภาคค่ำเธอมาเยี่ยมบ่อยๆ และในแต่ละครั้งเธอก็ดูสดใสและมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆฉันกับเธอกลายเป็นคนสนิทกันมาก และพวกเราทั้งสามก็เริ่มแบ่งปันมื้ออาหารเสียงหัวเราะ และการเดินเล่นในสวนสาธารณะด้วยกันบ่อยขึ้นบ่ายวันหนึ่งขณะที่เรากำลังดูแลดอกทิวลิปในสวนหลังบ้านเอมิลี่ก็เอนตัวมาข้างๆและกระซิบว่าแดเนียลเปลี่ยนไปค่ะ เขาสบายใจและมีความสุขมากขึ้นฉันไม่รู้ว่าคุณทำอะไรแต่ขอบคุณนะคะคำพูดนั้นมีความหมายกับฉันมาก ไม่กี่วันต่อมาแดเนียลชวนฉันไปเดินเล่นเราเดินไปตามริมทะเลสาบท้องฟ้าถูกแต่งแต้มด้วยสีลาเวนเดอร์ และกุหลาบเขาหยุดอยู่ใกล้สะพานไม้เก่าๆที่เดียวกับที่เราเคยดูนกเมื่อหลายเดือนก่อนเขาหันมาหาฉันสีหน้าดูจริงจังแต่อ่อนโยน ผมมาขอความช่วยเหลือจากคุณเขาพูด แต่ผมกลับเจออย่างอื่นสิ่งที่ผมไม่เคยรู้ว่ากำลังมองหาอยู่เลยคลาร่า ผมรู้ว่าชีวิตได้มอบบาดแผลที่แข็งกระด้างให้กับเราทั้งคู่ แต่ผมคิดว่าเมื่อเราอยู่ด้วยกัน เราก็ได้ช่วยกันทำให้มันอ่อนลง เขายื่นมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อโค้ทและดึงถุงกำมะหยี่เล็กๆออกมาข้างในมีสร้อยคอทองคำที่สวยงามพร้อมจี้ดอกแมกโนเลียเล็กๆดอกไม้ที่ฉันชอบ นี่ไม่ใช่การขอแต่งงานนะครับ เขาพูดพร้อมกับหัวเราะอย่างประหม่า ยังไม่ใช่แต่มันเป็นคำมั่นสัญญาว่าไม่ว่าบทต่อไปจะเป็นอย่างไร ผมอยากจะเขียนมันไปพร้อมกับคุณ น้ำตาคลอเบ้าไม่ใช่เพราะความประหลาดใจ แต่เป็นเพราะลึกๆแล้วฉันรู้ว่าช่วงเวลานี้กำลังจะมาถึงและฉันก็พร้อมแล้ว ในอีกไม่กี่เดือนต่อมาเรายังคงสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขที่เรียบง่าย และเป้าหมายร่วมกันเช้าวันอาทิตย์กลายเป็นเวลาของเราสำหรับกาแฟ และปริศนาอักษรไขว้คืนวันศุกร์กลาย เป็นช่วงเวลาแห่งการทดลองทำอาหาร และเต้นรำอย่างเงอะงะ ในห้องครัวเราไม่ได้พยายามที่จะสร้างความรักครั้งเก่าขึ้นมาใหม่ แต่เรากำลังเขียนเรื่องราวใหม่ทั้งหมดหล่อหลอมโดยอดีตของเราแต่ไม่ได้ถูกกำหนด โดยมันเพื่อนบ้านของเราเริ่มสังเกตเห็น และกลายเป็นหัวข้อสนทนาของคนทั้งถนนในแง่บวกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ฉันได้ยินใครบางคนในสวนชุมชนพูดว่า ได้ยินไหมว่าคลาร่ากับแดเนียลเป็นคู่รักที่น่ารักแค่ไหน และแทนที่จะรู้สึกว่าถูกจับตามองฉันกลับรู้สึกภูมิใจ เพราะสิ่งที่เรามีไม่ใช่ความลับหรือสิ่งที่เปราะบาง แต่มันหยั่งรากลึกเหมือนดอกกุหลาบที่เติบโตอย่างมั่นคงใต้หน้าต่างของเรา เมื่อมองย้อนกลับไปตอนนี้ฉันรู้สึกเหลือเชื่อที่การเคาะประตูที่ไม่ได้คาดหวังเพียงครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้แดเนียลไม่ได้แค่นำน้องสาวมาที่บ้านฉัน แต่เขานำการเยียวยาเสียงหัวเราะ และคำมั่นสัญญาของการเริ่มต้นใหม่มาให้ และในการช่วยเขาฉันก็ได้ช่วยตัวเองโดยไม่รู้ตัว และด้วยกันเราก็ได้พบว่าความรักไม่ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่หรืออย่างไรก็สมควรที่จะได้รับการต้อนรับเสมอ